ค่ะวันนี้เรา เอ เอ็ม ที นะคะ เราจะพามาชมหางก้างสิบน็อตนะคะ เป็นหางอู่พงไพบูลย์นะ ปีหกสาม หางใช้น้อยมากนะคะ ยางเซ็ตใหม่นะ เป็นยาง Firestone สิบสอง เส้นเลยนะคะ ช่วงล่างสวยๆเลยนะคะ อันนี้รองรับบริการทั้งรูปแบบเงินสดและจ่ายไฟแนนซ์นะคะ ราคาเล้าๆเลยนะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมนะคะ หางค่อนข้างที่จะสดมากเลยนะคะ คัสซีสวยๆ งานเนี้ยบๆนะคะ คัสซีแห้งๆนะคะ บางๆ ช่วงล่างจะเป็น แซด เอ็ม นะคะ สวยๆเลยนะคะ ใช้น้อยมาก ถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะคะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ ใบนี้นะ ยาง Firestone สิบสอง เส้นนะคะ ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม นะคะ แซด เอ็ม นะ ไม่ต้องพูดถึงนะ ช่วงล่าง อันนี้งานหนักงานเบาสู้ได้หมดนะคะ หางนี้ แล้วก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สนใจหางก้างตัวนี้นะคะ เรามีหัวลากด้วยนะคะ หางเซมิเราก็มีด้วยนะคะ หางพื้นเรียบก็มี เรามีให้เลือกหลากหลายนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะคะ ติดต่อมาตามข้อมูลลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงเราก็ฝากหางนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวรถแล้วก็ตัวหางอื่นๆด้วยนะคะ ยังไงก็ลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ